สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ มาดูวิวเลย ดูกล้องหลังนะฮะ <coughs> นี่ก็ลงมาอ่างนะฮะ มาดูวิวข้างบนสวยนะฮะคนนั่งยิงปลาก็เยอะนะ คนซุ่มยิงนะ <laughs> อันนี้น้ำท่วมแล้วครับป่ากระโพดนะ ป่ามันป่ากระโพดอันนู้นป่ามันนะเมื่อกี้เข้าไปถามเขา มัน7 เดือนนะฮะ7 เดือนต้องรีบถอนแล้วเพราะว่า น้ำท่วมแล้วนะ ได้มากได้น้อยก็ต้องถอนละ แต่หัวดีมากเลยนะฮะมัน ถ้าน้ำไม่ท่วมเนี่ยก็ได้เยอะอยู่นะฮะ ป่ากระโพดนั่นก็ท่วมหมดแล้วนะ <coughs> ไปนั่งยิงปลากัน ก็แหวกป่ากระโพดไปนั่งยิงปลากันนะฮะ นั่งกันเป็นแถวเลยนะอันนู้นจะเป็นเขายายเที่ยงนะฮะ นู่นนะฮะ น้ำขึ้นเยอะ ขึ้นแต่ขึ้นไม่ถึงครึ่งนะ ยังไม่ได้ครึ่งนะ ขึ้นมา จาก 100% นี่ขึ้นสัก 40% นะฮะ ก็ยังขึ้นไม่เต็มที่นะ นะฮะ โอ้ โอ้ลมดีนะฮะ ออกขาเรือไปแล้วออกเรือไปแล้วนะ ไปดูรอบนะส่วนมากก็จะมาดักรอบกันนะ ดักรอบ ออกไปกู้รอบ ตอนนี้ก็มาดักในป่ากระโพดกันแล้วในป่ามันป่ากระโพดเนี่ย เข้าไปรับพวกนั่งยิงปลานะฮะ <laughs> นะฮะ อ๋อวิวสวยนะ เนี่ยคนก็มาพักผ่อนหย่อนใจกันนะ ลมเย็นสบายนะ พวกเล่นว่าวก็เยอะนั่นนะมีแต่ว่าวนั่นนะ ว่าวจุฬาว่าวจุลุ่ม เยอะแยะไปหมดแล้ว อันนี้ก็ทางรถไฟนะ กำลังจะขึ้นอีกอ่ะ ดูว่าวดีกว่านะ อ้าวขึ้นแล้ว ลมดี ขึ้นแล้ว คนวิ่งนู่น <laughs> ติดลมแล้วติดลมแล้วขึ้นแล้ว ปล่อยเชือกปล่อยเชือก หลายตัวนะฮะนะ มาเล่นว่าวกันคนไหนชอบนะ แต่ผมก็ชอบนะซื้อไว้อยู่แต่ไม่ได้มาเอามาวิ่งเลย <laughs> ซื้อไว้อยู่ นะ นี่ก็จะลงแล้วนะปื๊ดไม่ลงไม่ลงไม่ลง ปื๊ด ไม่ลงไม่ลง วิ่ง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 ปื๊ดไม่ลง <laughs> เฮ้ย ขวางเลยเอาไม่ลงไม่ลงไม่ลง เอา ตั้งหลักใหม่แล้วตั้งหลักได้แล้วเอาลงแล้วทีนี้เฮ้ยไม่ลงเลย อืดไม่ลงอืดไม่ลง อืด มาทางนี้มาทางนี้โอ้ย้อนแสงเลยไม่เห็นแล้วทีนี้ <laughs> โดนติดแล้วติดลมบนแล้วเอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ